สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับในวันนี้ขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพระพรให้กับพี่น้องทุกท่านในการปฏิบัติในการทำงานตลอดทั้งวันนี้ขอกำลังและสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่เหนือพี่น้องทุกท่าน พระวจนะของพระเจ้าที่จะมาถึงพี่น้องอยู่ในผู้วินิจฉัยบทที่สอง ในบทที่สองน่าสนใจมาก สำหรับชนชาติอิสราเอล พระเจ้าสั่งห้ามทำพันธสัญญากับคนคานาอัน และให้ทำลายแท่นบูชาของคนคานาอันเหล่านั้นให้หมด พวกเขาจะเป็นหอกข้างแคร่ของพวกเจ้าคือจะเป็นคนที่ใกล้ชิด ไม่รู้ว่าจะ ทำร้ายหรือทำลายคนอิสราเอลเมื่อไหร่พระเจ้าสั่งให้ทำลายคนคานาอัน แต่คนอิสราเอลก็ไม่ได้ขับไล่ออกไป ผลที่ตามมาก็คือคนอิสราเอลไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า ทำในสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้าคือปฏิบัติพระบาอัล พระพิโรธของพระเจ้าก็ลงมาเหนือคนอิสราเอล พระเจ้ามอบคนอิสราเอลไว้ในมือของศัตรู แต่พระเจ้าก็ยังทรงเมตตาคนอิสราเอลอยู่ และก็ประทาน ให้เกิดผู้วินิจฉัยที่จะช่วยคนอิสราเอลให้พ้นมือจากศัตรู เมื่อผู้วินิจฉัย สิ้นชีวิตแล้วคนอิสราเอลก็กลับไปทำบาปและทำในสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรของพระเจ้าเหมือนเดิม ทุกครั้งที่เขาร้อนทูลต่อพระเจ้าพระเจ้าก็ประทานผู้วินิจฉัยให้กับคนอิสราเอลเมื่อผู้วินิจฉัยนั้นเสียชีวิตแล้วคนอิสราเอลกลับไปทำบาปอย่างเดิม คนรุ่นหนึ่งตายไป และคนรุ่นใหม่ก็ไม่ได้ติดตามพระเจ้า เมื่อผู้นำตายจากไป วงจรของอิสราเอลก็ทำบาป ถูกพิพากษาและกลับใจ ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ละรุ่นก็ล้มเหลวในการสอนให้คนรุ่นต่อไปเนี่ยให้รักและติดตามพระเจ้า หัวใจสำคัญของบทบัญญัติของพระเจ้าอยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่หกข้อที่สี่ถึงข้อที่เก้า ได้บอกไว้ว่า รักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลัง สุดความคิดของท่าน ให้ถ้อยคำเหล่านั้นอยู่ในใจของท่าน จะทำอย่างไรให้เด็ก รุ่นใหม่ รุ่นต่อไป ที่จะรักและติดตามพระเจ้า นี่คือสิ่งที่เราน่าคิดนะครับว่าเราจะทำงานให้เด็กรุ่นใหม่ ในสังคมปัจจุบันเนี้ยที่จะรักและติดตามพระเจ้า ไม่เพียงแค่โรงเรียนคริสเตียน หรือคริสตจักรเท่านั้นที่เป็นหน้าที่ หน้าที่ที่สำคัญก็คือความรับผิดชอบพื้นฐานของครอบครัว พ่อแม่ ให้ลูกให้หลาน มีส่วนในการปฏิบัติในการรับใช้พระเจ้ามีส่วนในการอธิษฐานพ่อแม่ก็พาลูกหลาน ไปนมัสการพระเจ้า ชวนเด็กๆไปเรียนรู้ที่จะรับใช้พระเจ้าเรียนรู้ที่จะนมัสการ ทุกวันอาทิตย์ เมื่อคนอิสราเอลเชื่อฟัง และทำตามบัญชาของพระเจ้าจะพบกับพระพรและการช่วยกู้เสมอ แต่เมื่อไม่เชื่อฟัง ทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้าผลที่ตามมาก็คือจะพบกับศัตรูที่โจมตีเจอกับอุปสรรคปัญหาและความทุกข์ใจที่เกิดขึ้น ลูกหลานคริสเตียนได้รับการอวยพรจากพระเจ้าในเรื่องของสติปัญญาลูกหลานคริสเตียนเรียนเก่งมาก เมื่อเรายำเกรงพระเจ้าพระเจ้าให้สติปัญญากับเรา ก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพระพรให้กับพี่น้องทุกท่านในการทำงานตลอดทั้งวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
สิ่งดีๆมากมายที่พระองค์ประทานในข้า วันเวลาที่ได้มาใช้เพื่อทำอะไร ทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่จะเก็บเอาไว้ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตากำหนดวันเวลาให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคน สิ่งดีๆมากมายที่พระองค์ประทานในข้า วันเวลาที่ได้มาใช้เพื่อทำอะไร ทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่จะเก็บเอาไว้ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายต ตากำหนดวัน เวลาให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคน ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตา กำหนดวันเวลาให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคน ขอพระองค์ใช้เราให้เป็นเกลือและแสงสว่างทรงนำทางผู้คนมากมายนับล้านคน